ด้านหลังผมนี้ ทุกคนก็คงอ่านออกนะครับ เกี่ยวกับทหาร เพราะงานผมนี้ ทหารจะต้องมาสนับสนุนนะครับ สนับสนุน ภูมิปัญญาชาวบ้านนั่นเอง เพื่อที่จะ พาประเทศออกจากวงจรอุบาทว์ ซึ่งทหารมีส่วนทำให้ประเทศเดินหลงทาง ในฐานะที่ไปร่วมคณะราษฎรในปี 2475 นะ แล้วก็สืบต่อกันมานะฮะ มีการรัฐประหารกันอยู่ 10 กว่าครั้ง ทหารล้วนเกี่ยวข้องทั้งนั้น ทหารนั่นเป็นหน้าที่หลักอยู่แล้ว เพราะประเทศเราไปตั้งหลักผิด ไม่ให้กษัตริย์แต่งตั้งนายกรัฐมนตรี เอาหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีไปให้รัฐสภา แล้วก็ดีไซน์ให้มีสว นะแล้วแต่จะดีไซน์อ่ะแล้วแต่ผู้มีอำนาจตอนนั้นจะดีไซน์ยังไงก็แล้วแต่ หลักที่ผิดก็คือ ไม่ให้พระกษัตริย์มีอำนาจเลย นะเพราะไปใช้หลักของ Constitution Monarchy แทนที่จะใช้ Limited Monarchy นะ เราตั้งหลักมาผิดอ่ะเพราะฉะนั้น ทหารก็จะต้องไถ่บาปแล้วล่ะไถ่บาปหมายว่า คราวนี้ประชาชนน่ะจะ เปลี่ยนประเทศเอง ไม่ใช่พวกหมู่กลุ่มคณะใดคณะหนึ่งไม่ใช่นะครับ ที่แล้วมาล้วนแต่เป็นหมู่กลุ่มคณะหนึ่งทำการรัฐประหารประเทศ ทหารยังไม่เคยทำปฏิวัตินะครับ ทหารไม่เคยทำปฏิวัติทำแต่รัฐประหารเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นทหารจะต้องมาทำปฏิวัติ ทำทั้งที สง่างามยิ่งใหญ่เลยนะจบเลย เพราะว่ามัวแต่ทำรัฐประหารมันเลยไป พาประเทศติดกับดักอยู่งั้นละทหารก็ไม่เคารพหลัก พอรัฐประหารเสร็จแล้วเนี่ยบ้านเมืองสงบแล้วก็ต้องกลับกรมกองทหารไม่กลับ เหตุที่ไม่กลับเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าไอ้พวกพรรคการเมืองอ่ะไว้ใจไม่ได้ไปเดี๋ยวมันก็พาประเทศเละอีกก็เลยต้องอยู่คุม อยู่ไปอยู่มาก็ติดอำนาจอีกก็เลยไปกันใหญ่ มันเละกันใหญ่อ่ะ จริงๆทหารเขามีความปรารถนาดีคือหมายว่า มาหยุดเพราะว่ากษัตริย์ไม่มีอำนาจก็เลยต้องมาหยุดถ้าไม่หยุดก็จะเกิดสงครามกลางเมืองประชาชนก็เป็นรีฟูจีไปดูรายละเอียดเลยผมอธิบายแล้วท่านจะเข้าใจ นะแต่นี่พูดเร็วๆให้เข้าใจ concept ก่อน เนื่องจากทหารไปร่วมโดยจำเป็นต้องไปร่วมพูดง่ายตกกระไดพลอยโจรอ่ะ มันจำเป็นต้องเป็นหน้าที่ถ้าทหารไม่มาทำรัฐประหาร เกิดสงครามกลางเมืองทหารยิ่งทำงานหนักใหญ่เลยทำสงครามกลางเมืองคราวนี้งานหนักงานใหญ่อะเพราะนั้นตัดไฟในต้นลมก็คือทำรัฐประหารเสีย แล้วก็ให้อยู่ในความสงบแต่ทหารไม่ยอมกลับกรมกองไปติดในอำนาจเลยไปก็เลยเถื่อนไปกันใหญ่ ก็เลยเสียทั้งฝ่ายพลเรือนก็ทำเสียทหารมาก็ติดในอำนาจก็เสียอีก <laughs> เป็นอย่างเงี้ยนะ เอาละต่อไปนี้ ทหารไม่ต้องละมาทำนวัตกรรมใหม่คือทำ ปฏิวัติเลยทหารไม่เคยปฏิวัตินะ คราวนี้มาทำปฏิวัติ โดยมาร่วม ทหารไม่ได้ทำเองมาร่วมกับประชาชน นะมาร่วมหนุนประชาชนนะเพราะฉะนั้นวันที่18วันกองทัพไทยอ่ะ นะ ให้กองทัพไทยแสดงสปิริตเอง จะติดธง สี่พิหลักไทย ของชาวบ้าน หรือ จะไม่ติดถ้าไม่ติดก็แสดงว่า ทหารไม่ได้ไถ่บาป ไม่ได้สำนึกไม่ได้ ร่วมประชาชน ไม่ได้คิดจะสร้างประเทศไทยเป็นชาติประชาธิปไตย เพราะฉะนั้น ทหารจะถูกมองในแง่ที่ผิดเยอะเพราะนั้นก็ ขอแนะนำว่า ศึกษาดีๆ ที่นี่ไม่ได้เกลียดทหารไม่ได้เกลียดใครงานผมไม่ได้เกลียดชังใคร มีแต่ให้ยกเลิกหมดเลย ให้ยกเลิกหมดเพราะเราเข้าใจผิดหมดเลยทั้งประเทศ มีอย่างเดียวที่ท่านต้องเป็นเลื่อนชั้นก็คือเป็นโสดาบันธิปไตยกันทั้งทหารก็ต้องเป็นโสดาบันธิปไตย ทหารได้เรียนรู้งานผมก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยแล้วก็ต้องเข้าร่วมอย่างแน่นอนแล้วก็ติดธงสี่พิหลักเพื่อทำการเมืองโลกนั่นเอง นะ ทหารจะได้คุมไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะ คุมประเทศลาวเขมรพม่าอีก เพราะว่าจะมีการรวมชาติกัน นะเพราะนั้นทหาร คิดใหม่คิดดีๆคิดให้เป็น นะ คิดตามชาวบ้านให้ทัน ตอนนี้ชาวบ้านก้าวล้ำนำหน้าแล้วนะ ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนไม่มีความมั่งคั่งมั่นคงมันเป็นสิทธิปกตินะ เป็นสิทธิปกติที่ชาวบ้านก็จะอัปเดตยกระดับนี่คือสิทธิปกติเป็นเรื่องปกติด้วย ที่เราไม่ได้รับความมั่งคั่งมั่นคงก็เหมือนท่านทำธุรกิจธุรกรรมแล้วมันเจ๊งอ่ะ มันประสิทธิภาพมันต่ำคุณก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีคุณต้องสั่งเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ที่ทันสมัยอัปเดต แม้แต่โทรศัพท์คุณยังอัปเดตเลยทหารเองก็ต้องใช้ สมาร์ทโฟนทหารไปใช้กระดูกหมูไหมก็ไม่ใช้แม้แต่ตัวทหารยังใช้สมาร์ทโฟนอันเดียวกันประเทศก็เหมือนกันการปกครองก็เหมือนกันคุณต้องทิ้งให้การปกครองประเทศไทยปัจจุบันนี้มันคือกระดูกหมูโทรศัพท์กระดูกหมูคุณต้องมาใช้สมาร์ทโฟนก็คือใช้มาตรฐานใหม่ที่ผมเรียก นะสี่พิหลักไทยนี่แหละครับ นะเปรียบเสมือนโทรศัพท์ 4G ที่ท่านใช้ทุกวันเนี่ย อันเดียวกันไม่ต่างกันเลยนะทหารใช้ สมาร์ทโฟนคุณก็ต้องมาร่วมประชาชน นะจะไปทำเป็นแบบ ไม่รู้มันไม่ได้อะ นี่ คืองานของโดยตรงเลยนะครับที่ท่านจะต้องเลือกข้างแล้ว ทหารต้องเลือกข้างประชาชน ชาติศาสตร์กษัตริย์พระมหากษัตริย์นั่นแหละที่นี่เป็นอย่างเงี้ยอันเดียวกันเอาละขอเชิญทหาร เกิดจิตสำนึก18สวนสนามอ่ะ ธงอ่ะ ธงไตรรงค์คู่ติดธงไตรรงค์คู่กับธงสี่พิหลักไทย ดูซิทหารจะ มีสปิริตไหมจิตวิญญาณ คนไทยจริงๆหรือเปล่ากองทัพไทยจริงๆหรือเปล่า นี่คือโอกาส และอีกอย่างท่านอยากได้เล่นของเล่นอะไรเนี่ย ท่านมาที่นี่ท่านมีของเล่นโอ้โหเยอะแยะมากมายไม่ต้องไปแอบซื้อ ที่นี่ประชาชนก็จะประเคนให้เลยกองทัพไทยกองทัพบกต้องมีนี่กองทัพเรือต้องมีกองทัพอากาศต้องมีนี่ประชาชนเป็นคนจะคิดให้ด้วยซ้ำไป คิดดีๆคิดให้เป็นนะทหาร นะ และอย่างการมาร่วมกับพวกผมคือการร่วมกับขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง นะ ก็คงรู้นะ ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองคืออะไรนะก็ไม่ต่างขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากหนึ่งนั่นแหละครับ ขบวนจากสองนี่จะยิ่งใหญ่กว่าพระเจ้าตากหนึ่งเพราะว่าพระเจ้าตากหนึ่งแล้วเราอยู่แค่พื้นที่แอเรียของเราแถวนี้แต่ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองนั้นทั้งโลกเลยเพราะงานมันใหญ่ ทหารคิดให้ดีคิดให้เป็นนะครับเอาละผมให้คิดไว้เท่านี้ เอาละเท่านี้แหละครับคิดให้เป็นแล้วกันครับผมแอด ธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับทุก ระดับชั้นทุกสถาบันทุกองค์กร ครับ ร่วมกันสร้างชาติดีกว่าเป็นชาติมหาอำนาจอย่าร่วมกันสร้างประเทศไทยเหมือนเดิมอ่ะ อย่ารักษาประเทศไทยเอาไว้ทิ้งด่วน นะทหารทิ้งด่วนร่วมสนับสนุนประชาชนด่วน ผมแอดธรรมะยินดีต้อนรับท่านสวัสดีครับ